ก่อนไปดูคลิปนี้ว่าเรามาบุกบ้านร้างที่ไหน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆ แล้วก็เม้นมาว่าวันนี้พี่เฟิร์นมาบุกบ้านใคร น่ากลัวว่ะ
ดูเงาพี่เฟิร์น
ไปดีกว่าไม่เอาแล้ว
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่เฟิร์นมาบุกบ้านร้าง หลังหนึ่ง แต่ว่าบ้านร้างหลังเนี้ยเป็นบ้านของคนดัง เป็นยูทูบเบอร์คนดัง
อ้าวแล้วตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว
เขาไม่อยู่แล้วครับ
เรื่องลี้ลับมากมายอยู่ที่นี่เยอะมากเลยนะครับ
อยู่ที่นี่เยอะมาก เดี๋ยวเรา อันนี้คือเราไม่ได้บุกรุกนะ
เราขออนุญาตแล้วครับ
เราขออนุญาตเขาแล้ว
โอ้ยดูฮะ มาถึงแล้วเห็นเลยครับ
มียันมีอะไรทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับ
ไม่รู้ว่าบ้านใคร โอ้
พี่เฟิร์นปิดประตูให้พี่อิงด้วยครับ
บ้านนี้เดี๋ยวขอดูซิว่ามัน เขาดูเขายัง
เดี๋ยวต้องล็อกนะฮะ
ถ้าเรานะ บ้านนี้ ถ้าดูจากของอะ
เดี๋ยวครับ พี่เฟิร์นเปิดหน้ากากให้พี่อิงหน่อยฮะ ลงไปครับโอเค
บ้านนี้เขาต้อง เป็นบ้านที่มีเด็กอะ
นี่ของทุกอย่างเขายังอยู่ทั้งหมดหมดเลยนะครับเนี่ย
หมดเลย
โอ้โห อุ้ยโอ้ย ตกใจหมดเลยพี่เฟิร์น
โอ้ คือเป็นบ้านที่มีของเล่นอะ
โอ้ยตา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 ยฮะ
เด็กน่าจะเป็นไหนดูสิ
เนี่ยฮะยังมีเป็นยูทูบเบอร์ของแท้เลยคือมีไฟด้วยฮะ
น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนะ
ไม่แน่หรอกเดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายเล่นของเล่นเยอะ
เพราะดู
เฮ้ยเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเหมือนห้องนอน
คือเหมือนห้องเขายังมีการใช้งานอยู่เลยนะ
ใช่
แต่ว่าแต่ตัวบ้านก็ดู
อะไร
นี่ กระจกนี่
นี่ อ้วน
โธ่เฮ้ย
ลงละนี่อะไรอ่ะ นี่เป็นเหมือนครัวเขาเหรอ คือทุกอย่างมันดูแบบ มันดูมีคนใช้อยู่อ่ะแบบ ยังมีการใช้งาน มีบิสกิต
เฮ้ยทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่ถ้าจะรู้สึกระแวงหลังเนี่ยไฟยังติดอยู่เลยนะเฟิร์น
M&M คือดูแบบ เขาแบบ
เอาลองดูห้องน้ำหน่อยไหม
เป็นบ้านที่ดู
เนี่ยคือน่าจะเป็นบ้านที่มีเชื้อจีนอยู่ด้วยครับ เฟิร์นเปิดทีไรพี่ยังใจหายทุกทีเลย
ดูดิ ทุกอย่างเลยอะ ทุกอย่างยังดูแบบ เขาน่าจะเป็นเด็กเล็กอยู่เหมือนกันไหม ทำไมพี่อิงถึงคิดว่าเขามีชื่อจริง
ดูประตูดิครับ
เออว่ะใช่
พี่เฟิร์น ได้ยินเสียงอะไรปะวะ
เออได้ยินเสียงแบบ
ขึ้นบนดีกว่า ค่อยๆโหดูข้างบนนะ โอ้ยตาย
คือแบบ
แต่คือบ้าน
แล้วทำไมเขาไม่อยู่แล้วล่ะ
อุ้ยตกใจหมดเลยก้าวผิด
แล้วทำไมเขาไม่อยู่ล่ะ
นี่ฮะ เขามีรูปสมัยตอนที่เขาแต่งงานด้วยตอนนี้คือเขาแก่มากแล้วครับ
แก่มากแล้วหรอ
ใช่ครับ อ้าวเจ้าของบ้านเลยฮะ
หรอ
เดี๋ยวเฟิร์นผีเข้าเหรอครับเมื่อกี้ ขำอะไรครับเฮ้ย
อะไร
นี่ไง
เป็นแบบเขาเป็นคนที่มีความมุ้งมิ้งไหม เดี๋ยวเราลองดูดีกว่า
โอ้ยขนลุกมากเลย
เอาห้องนี้ก่อนแล้วกันนะ
เอาห้องนี้ก่อน
อิง เปิดประตูไปมันเย็นวาบเลยวะ
พี่เฟิร์นลงกลับ
กลับเลยนะ
เดี๋ยวนะ
แต่
เรามาแล้วเฟิร์น
มันมีอะไรวะห้องนี้มันดู
นี่เราขออนุญาตยังเจ้าที่เจ้าทาง
ขอ
อนุญาตนะครับ
ได้ยินเสียงอะไรปะ
ค่อยๆเปิดอย่าทำโคมคามสิ
พี่อิงรู้สึกว่าเราว่ามันเย็น
โอ้ยเฟิร์น
อะไร
เย็นวาบเลยเอาค่อยๆเฮ้ย ตกใจหมดเลยอะไร
อุ้ย พี่ว่าเขาต้องตั้งไว้ให้แบบกันขโมยปะ
ฮะ
คือเหมือนมันเป็นแบบ
เฟิร์น
อะไรเสียงเด็กอ่ะ เฮ้ยไปเถอะ
เดี๋ยว
พี่
<laughs>
มาบุกบ้านเราเหรอ มาทำอะไรบ้านนี้
อาจารย์พูดว่าอะไรอาจารย์พูดอะไร
เอา
ฮาโลวีนไน
ฮาโลวีนไน
รอจนเหงื่อแตก
ฮาโลวีนไน
ได้ยินเสียงตะค่อมตะคุ่มได้ยินเสียงกึกกึกกักกักเราก็นึกว่าโจรที่ไหนบุกมาฮะ
เอาไปพวกเรากลับดีกว่า
ไม่
อาจจะเป็นเจ้าที่
ไหนอิงบอกว่า เจ้าของบ้านเขาแก่มากแล้ว
ก็ดูจากรูปอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ นี่หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เขาหนุ่มๆ
เราย้อนอดีต ไป
เดี๋ยวครับผม
มาวันนี้เรามาบุกบ้าน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะฉัน
Tamstory
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะย่า
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
เปิดไฟหน่อยแล้ว
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ ไม่รู้พี่อิงกับพี่เฟิร์นเผาอะไรบ้านแม่ปูเป้กันบ้างฮะ
ไม่มีเลยครับไม่มีไม้ขีดนะฮะ
ใช่วันนี้เรามาบุกบ้านแม่ปูเป้คร
โอ
ใช่ชั้นสัอง
บ
้
ชั้น
เลย
สวัสดีครับ
สองนี
นี่
พ่อโย่เยแม่ปูเป้และน้องเฌอแตม
เด็กๆหลายๆคนอยากจะเห็นรีวิวบ้านนะครับยังไม่ได้รีวิวละเอียดกันแบบที่พี่อิงพี่เฟิร์นทำกันเลยมั้ง
ใช่
นี่
ใช่ไหมรีวิวกันขึ้นมาป่ะฮะ
บ้านสวยงามมากครับ
รีวิวกันขึ้นมาแล้วก็ดูในชักโครก
ใช่ เราได้ดูว่าวิกซอใช้สีนี้นะ
เป็นบ้านร้างนะคือ
เออ บ้านร้าง
ตกมืดเนี่ยเราปิดบ้านอย่างเงี้ยนอนกันเนี่ย
แอบซ่อนกันอยู่
แล้วใครก็อย่ามาบุกอันนี้อะไรอันนี้คือ
อืม
ของเล่นของเฌอแตมตอนเด็กๆค่ะ
นี่
ห้องนี้ก็จะเป็นแบบว่าเ
อ๋อ
จะเป็น
ก็บของ
ใช่มันคือห้อง
ของแม่ปูเป้
อ๋อ
เฌอแตมในอนาคตแหละจริงๆแล้วอะ
อ๋อ
อ๋อแต่
ยังไม่เคยให้ใครเข้ามาดูเลยนะ
ไม่เคยมีใครเข้ามา
ไม่
โอ้โหขอบคุณ
ดู
เคย
มากครับขอบคุณมากครับ
แล้ วที่สำคัญห้องนี้
ห้องนี้มีอาถรรพ์
เฮ้ยขนลุกอะ
มีอาถรรพ์
อ้าว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปรอเล่าเรื่องราวนั้นๆเลยดีกว่าครับ
ได้เลย
อ่ะ
เล่าในห้องนี้ไหม
เอาได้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 
แม่ปูเป้เขาจะกล้าเล่าไหม
นี่นั่งคนแขน stand up
ต้องเล่ากันตรงนี้
ลงไปแล้วลงไปแล้วอุ๊ยอ่ะมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอ้โห อ่ะไปครับ
เราพร้อมแล้วคือห้องนี้เป็นห้องที่แม่ปูเป้เขาเล่าให้ฟังว่าเป็นห้องที่ ไม่อยากพูดเลยกลัวคือเป็นห้องผีสิงมีอาถรรพ์อะ
ใช่เหรอ
ใช่แต่ไม่รู้เรื่องอะไรอะเดี๋ยวต้องไปฟังแม่ปูเป้เขาเล่า
อืม
อันนี้สร้างบรรยากาศอีกนึงเห็นไหมตั้งวงเล่นไพ่ตำรวจมา
ได้ครับได้ครับ
ใช่
โอ้ยเจอตัวเองยังจะจบเลย
จะทำอะไรเกรงใจเฌอแตมบ้างเมื่อกี้เฌอแตม ตกใจ
ห้อง
อ๋
อันนี้
อเล่นเกมเล่นเกม
เฌอแตมยังไม่รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรนะครับต่อไป
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องค่ะห้องอะไรอะคะพี่เป้
จริงๆแล้วอะค่ะห้องเนี้ยอนาคตมันคือห้องนอนเฌอแตมนั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ทุกวันเนี้ยเราสามคนนอนห้องเดียวกันก็คือห้องตรงกันข้ามฟังแม่นะเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะโอเค
อืม <laughs>
คือเมื่อก่อนนะคะ ตอน เสียงพี่โยน่ากลัวมากเลยคือห้อง
เสียงหนูก็เสียง
เสียงอย่างหลอน
เนี้ย อนาคตอะมันจะเป็นห้องนอนเฌอแตม
อ๋อ
เพราะว่าเราทุกคนตอนนี้ค่ะนอนกันอยู่ห้องเดียวกันห้องฝั่งตรงข้ามอันนี้ก็รอแตมโตใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ทีนี้ก่อนมีแตมอะพี่ใช้เป็นห้องทำงานก็คือนี้จะเป็นโต๊ะทำงาน
อ๋อ
แล้วก็ทุกวันนี้เราก็เก็บสกุชชี่อะไรอย่างนี้นะ
อันนี้เป็นลังสกุชชี่ของแม่ปูเป้
อืม
ใช่ตอนนี้เก็บคือเก็บไว้อย่างนี้แหละอยู่บนโต๊ะทำงานเนี่ยแล้วก็ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอนาคตเราก็ต้องปรับให้เป็นห้องเฌอแตมอะค่ะฝั่งนี้มันเป็นตู้เก็บของซึ่งพี่เก็บเสื้อผ้ากับ เครื่องนอนต่างๆที่เราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย
ครับ
เป็นห้องนอนเฌอแตมในอนาคตแต่ตอนนี้คือเอามาเก็บของห้องนี้มันมีอะไรอะคะที่พี่เป้เคยเล่าให้ฟัง
เก็บของ ใช่ คือพี่นะพูดแล้วก็ขนลุกคือดึกๆอ่ะพอ <coughs> พี่โยกับเฌอแตมอ่ะเขาหลับใช่ปะคะเขาอยู่ห้องนู้นหลับ
ครับ
พี่อาจจะมานั่งทำงานคนเดียวการทำงานก็คือแพ็คสกุชชี่ส่งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ๋อ
อ๋อ
เวลาเราทำกิจกรรมแจกสกุชชี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อ่ะมานั่งคนเดียวพี่ก็นั่งตัวนี้เลยจ้ะแล้วก็แพ็ควันนี้
อืม
อืม
ก็นั่งตรงงานแพ็คซึ่งข้างหน้าเรามันคือหน้าต่างนี้ใช่ไหม
โอ้
เออ
พร้อมจะหลอนมาก
ขอเปิดไฟแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
ให้ดู
อืม
คลิปนี้มีขี้แตกกันแล้ว
คนลุก
อุ้ยหมีตัวนี้นี่โอ้โห
20 ปีนะ
20 ปีนะนี่ปี
ของขวัญวันเกิดชิ้นแรกที่พี่โยให้พี่อ่ะคบกันปีแรกอ่ะเออ
เนี่ยเหรอครับ ไอ้ที่มันเป็นสีเทานี่ฝุ่นหรืออะไรฮะ
ปูนอย่าไปจับว่าปูน
อ๋อ
หมีที่ไหนล่ะกระต่าย
กระลอก
กระรอก
กระลอกเออถึงว่า
แล้วมัน
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราเรียกมันว่าผีนะครับ
ผีเป็นผี
เพราะมันบินมาหลอกพวกเรานะฮะ
ขนลุกเลยป้า
ดูแตมชอบมันเนี่ยดูดิ
เจอแต้มชอบสนุกว่าไงนะเมื่อกี้เป้ว่าไงนะเจอ
แล้ว เอามา
นี่ไง
อะไรนะ
เหตุการณ์คือนี่คือแม่ปูเป้นั่งแพ็คของ
เนี่ย นี่เลย นั่งตรงนี้แต่ก่อนโต๊ะไม่มีของนะคะโต๊ะว่างก็นั่งแพ็คปุ๊บเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมมันจะเป็นเงากำแพงสีขาวหมด ใช่ปะสีขาวหมดทีนี้วันนั้นนะคะที่แบบว่าทำพี่ระทึกมากคือนั่งอยู่เนี้ยเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บ
อืม
มันควรจะขาวหมดใช่ไหม
ครับ
ใช่
มันมีเงาดำตรงหน้าประตูอะตรงเนี้ยซึ่งมันไม่สามารถเป็นอะไรได้
ตรงไหนฮะ
เนี่ยตรงที่อิงยืนอยู่อะเป็นอย่างนี้เลยอะ
เงาดำๆคือ
เหมือนอิงอะ
อยู่ข้างๆพี่เป้อย่างเงี้ย
แต่มันไม่มีคนอะ
คือพี่เป้นั่งทำงานส่องมาทางนี้ใช่ไหม
เห็นไหม อันเนี้ย
แล้วก็เห็นเงาคนเนี่ย
ยืนอย่างเงี้ย
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงประตู
อิงลองเลื่อนกล้องมาตรงพี่อ่ะ
เนี่ย ตรงเนี้ยตรงที่พี่อิงโบกมืออยู่
ใช่
ใช่
เนี่ย
โอ้
เป็นเงาคนยืนอยู่
อือหือ
แล้วมันไม่เหมือนที่แบบเราเห็นหางตาแป๊บเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่เห็นปุ๊บพี่ก็คิดก้มหน้าไปคิดเงยหน้าขึ้นมาใหม่ยังอยู่อ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
โห
ดำอย่างเงี้ยแล้วขยับนิดนึง เงี้ย คือพี่ก็เลิกเก็บทุกอย่างพรึดกลับเข้าห้องเราตั้งแต่วันนั้นอะคือเราก็ยังต้องมาทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมพี่ก็จะปิดม่านไว้ตลอดเนี่ยเพิ่งเปิดอะคือปิดไว้ตลอดให้มันไม่เห็นเงาอะ
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราปิดไฟปุ๊บ
มันก็จะเป็นข้างนอกไม่ค่อยเห็นด้วย
เราจะเห็น เป็นข้างนอกนะฮะ
ข้างนอกก็หลอนนะ
จริง ใช่คือข้างนอกตรงข้ามบ้านพี่อ่ะมันเป็นสวนมันเป็นแบบว่าสวนหย่อมใช่ป่ะคะ
ครับ
แล้วมันก็จะถ้าเห็นอะคือต้นไม้ไกลๆในสวนหย่อมเลยอะมันไม่มีอะไรไง
อืม
แต่พอเปิดไฟมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันเห็นแต่เงาบ้านเราเองอะ
ซึ่งเขายืนอยู่ตรงพี่อิงเลยฮะตรงเนี้ยฮะ
ตรงนี้ ใช่
ตรงนี้เลยฮะ
แล้วใครอะคะ
พี่ไม่รู้แต่ แต่วันนั้นอะดึกๆพี่ไม่เข้าแล้วแล้วพี่ก็เข้ามาปิดม่านไว้แล้วก็บางทีก็ลงไปทำข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยกลัวแล้วเนี่ยโอ้
ก็ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ด้วยนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ก็ไม่ แต่ห้องนี้ก็คือจะเป็นห้องของเฌอแตม
ขออนุญาต
มันคือห้องนอนเฌอแตม
โอ
อืม้
เดี๋ยววันหนึ่งที่เฌอแตมได้มานอนห้องนี้พี่เฟิร์นจะบุกมาถามว่าเฌอแตมเคยเจออะไรไหม
โอ้
โอ้โห
จริงๆห้องนอนเฌอแตมมันมีทางลัดไปทะลุห้องนอนพี่ด้วยนะเออ
จริงเหรอห้องนอนเนี้ยนะ
ใช่ไปดูนี่ สนุกสนานมากเลยนะตอน
อันนี้คือแบบ built-in เองหรือว่าอ๋อเขาเป็นมาอยู่แล้วผังบ้าน
ใช่ค่ะเป็นแล้วเป็น ตรงนี้มันเป็นโซนห้องแต่งตัวแล้วดูสมบัติที่พี่เก็บไว้
เฮ้ยสนุกสนุก
นี่คือสมบัติค่ะ
ใช่ซึ่ง
อ๋อ
มันจะเป็นห้องน้ำทะลุไประเบียงซึ่งระเบียงนั้นเนี่ย ทะลุเข้าห้องน้ำห้องนอนพี่ ก็คือเราสามารถวิ่งหากันได้เลย
โอ
อ๋อ
้บ้านนี้ไม่มีความลับเนี่ยมันวิ่ง
ใช่
เห็นแล้ว
เข้าหากันได้แล้วนี่มีตัวอะไรมา
อืม
ตัวอะไรลูก
ตัวอะไร ตัวอะไร
หมีโคล่าเปล่า
นั่นมังกือหรือเปล่าเนี่ยมังกือหรือเปล่า
นี่มันอ้าปากด้วยอ้าปาก
แห่งจงแจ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 ง
จ็อกเกอร์
โจ๊กเกอร์เหรอ
อะไรนะโจ๊กเกอร์
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
ไม่ใช่เหรอแปะ
เธอ
คืออะไร
ยิบ
ทำ
ไป
ไปครับ
วันนี้เราเหมือน
นั่นแหละครับ
มาใครเขาเรียกอะไร รีวิวบ้านแม่ปูเป้
จริงๆแล้ว
ในแบบ
รีวิวภาค
หลอนๆ
dark dark เนาะ
โอ้
ภาครัก
เดี๋ยวน้องๆกลัวที่น้องๆที่ชอบขี่จักรยานดูหน้าบ้านจะไม่มาแล้ว
นะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมารบกวนแม่ปูเป้บ้านแม่ปูเป้น่ากลัวมาก อย่ามาหาเลย
เดี๋ยวเราจะทำบุญแล้วกันนะเราจะทำบุญครั้งใหญ่
อันนี้ถ้าพูดจริงว่าแบบมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเราแบบบางทีเราอาจจะนั่ง
ใช่ พี่อาจจะอยู่ดึกเกินไป
จนตาลายก็ได้หรือไม่รู้
อยู่ดึกตาลายตาลา
ตอนนั้นกี่โมงครับประมาณ
ตอนนั้นอะ4-5 ทุ่มแหละก็คือเชอแตมหลับก่อนแล้วพี่ก็มานั่งทำจึ๊กจักจึ๊กจักกันอะ
เคยเห็นแค่ครั้งเดียว
ชัดๆอะครั้งเดียวแต่ครั้งอื่นที่เราแบบว่าอาจจะหางตาตรงนั้นตรงนี้พี่ไม่นับไงเพราะว่ามันตาฝาดได้ใช่ปะมีอันนั้นอะที่พี่แบบกลัวมีอะไรอะ
เดี๋ยวนะครับคือมีกี่ครั้งนะฮะ
อ๋อไม่ใช่คือสมมุติเราเดิน
หางตาครับขอเป็นหางตาดีกว่าครับ
โยเคยเห็นไหม พี่โยไม่เคยสังเกต
ไม่ค่อยสังเกต
เออแต่ว่ามันแต่หาง
นี่ตอนอิงไปตัดคนเดียวนี่
แต่ความรู้สึกที่มีแบบขนลุก
อยู่ดีๆขนลุก
เนี่ยมีบ่อยๆนะ
อืม
เออไม่หรอก
เสียวสันหลังอย่างนั่งทำงานเนี้ยอยู่ๆก็เสียวสันหลังว้าบขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ย
หรอฮะ
ที่ห้องนั้นน่ะเหรอ
แล้ว
โอ้ยแต่พี่อะคิดมาตลอดว่าอยากให้พี่โยโดนผีหลอกว่าคือพี่โยชอบแบบไม่กลัวไงอยากให้นางโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือจริงๆเนี่ยในบ้านเนี้ยคนถ้าใครที่เจอแล้วน่ากลัวที่สุดปะถ้าวันหนึ่งแตมพูดขึ้นมา
อืม
แต่มันพูดมาแล้วตอนมันเด็กๆ2
อืม
ที่บอกว่ายักษ์เนี่ยนะ
ขวบ ใช่ในห้องนอน
สรุปคือมี
ห้องนู้น
ต้องไล่
ทุกหย่อมย่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ไล่กลับไปดูวิดีโอที่เจอแตมเล่าเรื่องยักษ์
ในรถใช่ไหมในรถอ่า
ใช่
ข้างบินได้ถ้าไปไล่ตังบินไป ข้าวเดือดเลย
ลันลาลันลา
จะลันลาตอน
ทางไม่ได้
แหม ปกติกลัวไม่ใช่เหรอลูกมืดๆวันนี้มีพี่อิงพี่เฟิร์นนี่ลันลานะดู
วันนี้ลันลานะคะ เป็นคลิปรีวิวบ้านปนกลัวปนตลกปนสนุกสนานไปหมดเลยอ่ะดูอ่ะ
อ้าว
กิดอะไรเนี่ย
จบแล้วใช่ไหม
อันนี้คือเล่นละครของเฌอแตม
เพราะฉะนั้น
อันนี้ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนครับผมขอบคุณ
ค่ะ
จบแล้ว
พ่อโยเยแม่โปเป้
อ๋อ
แล้วก็น้อง
แห่ง
ไม่เป็นไรค่
เจอแตม
แต้ม เฌอแตมด้วยครับแห่ง
ะ
Tamstory ครับผม
ขอบคุณค่
แล้วก็อย่าลืม
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณพี่อิง
ขอบคุณ
ขอบคุณที่มา
พี่เฟิร์น
ครับ
เที่ยวกันสนุกดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ไปกด Subscribe ให้แม่ปูเป้ช่อง Tamstory ให้ด้วยนะค
Tamstory
ใช่ครับกดกันฮะต้องอย่าลืมนะครับผมโอเคถ้างั้น
ะ กด
bye bye กันดีกว่าครับ
บ๊ายบาย
bye bye โอ้โห
ไอ้เหี้ยบ้า